Love
Goodness, <laughs> they're going to love it.
ศึกการแข่งขันกอล์ฟชิงแชมป์เอเชีย รายการเอเชียแปซิฟิกอเมเจอร์แชมเปี้ยนชิพ ณ สนามเอมิเรตส์กอล์ฟคลับ นครดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE เมื่ออาทิตย์กว่าที่เพิ่งจะผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่งทางเจ้าฟีฟ่าพงศพักเหล่าภักดี ก็ได้ไปโชว์ฟอร์มแชมป์จัดหนักจัดเต็ม จนสามารถทำสกอร์ปาดหน้าดาวดังจากทางญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้พังงาดคว้าแชมป์มาครอบครอง พร้อมกับสถาปนาตัวเอง ว่าคือคนไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์รายการเอเชียรายการนี้มาได้ด้วยนะครับ บอกเลยครับว่าสุดยอดจริงๆ ซึ่งนักวิเคราะห์ต่างชาติ พวกเขาจะตกตะลึงกันมากแค่ไหน เชิญไปดูการแข่งขันกันได้เลยครับ ผมก็ขอโอกาสกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ ซึ่งการแข่งขันในวันที่ 1 ผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆนะครับว่า พยายามที่จะหาไฮไลท์ของน้องฟีฟ่ามาให้คุณผู้ชมดูแล้ว แต่ว่าหาไม่เจอจริงๆครับ แต่จากข้อมูลที่รู้มาเนี่ย วันแรกน้องฟีฟ่าก็สามารถเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมใช้ได้เลยนะครับ จนตัวน้องก็ได้จบการแข่งขันในวันที่ 1 สามารถทำสกอร์ไปได้ถึง 6 อันเดอร์พาร์จบอันดับที่ 1 ร่วมในวันแรกได้สำเร็จ ถือว่าเปิดตัวมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเนี่ย ไปดูการแข่งขันในวันที่ 2 กันต่อเลยครับ
It's fine there, really.
66 on Thursday.
Birdie at 9, would love to keep it rolling right here.
At 180 miles an hour. I'm trying to hit it through the fat.
September in Japan a year ago. Here's Laopakdee.
Easy to get the palms opposite each other.
Has it.
Just the 5 iron. Brian, he played in this championship 3 times.
We're at 13. Putt. Looks good. That's a great move, isn't it?
Settle.
Laopakdee. Real?
Oh, it's on the green.
That's a pretty good shot.
วันที่ 2 ในวันนี้ทางน้องฟีฟ่าของพวกเราก็ยังคงทำผลงานได้ในระดับที่ดีอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าวันนี้เนี่ยนักกอล์ฟชาวญี่ปุ่นทั้งสองคนสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าจริงๆครับทำให้จบเกมการแข่งขันในวันที่ 2 ฟีฟ่าพงศพักทำสกอร์ไปได้ที่ 9 อันเดอร์พาร์อยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางคะแนน ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ ซึ่งช็อตเด่นในวันนี้ของฟีฟ่าก็น่าจะเป็นช็อตที่ทำเบอร์ดี้ได้ต่อเนื่อง ยอดเยี่ยมมากครับ เชิญไปรับชมเกมการแข่งขันกันต่อในวันที่ 3 กันได้เลยครับ
To get to 11 under.
Looking for a spark.
Has it.
Oh, but it's good.
Black flight. Bit too high.
To those two good shots and a little bit of work. Still,
In and off the right.
he overcooked it.
วันที่ 3 โดยรวมแล้วน้องฟีฟ่าก็ยังคงทำผลงานตามมาตรฐานของตัวเองเหมือนเดิม แต่ว่านักกอล์ฟชาวญี่ปุ่นที่มีนามว่านากาซึกิ ซึ่งเขาก็เป็นตัวเต็งของรายการนี้ด้วย และคนคนนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโคตรจะโหด จัดไป 17 อันเดอร์พาร์ฉีกขึ้นนำน้องฟีฟ่าของพวกเราที่ทำสกอร์ไปได้ 11 อันเดอร์พาร์นะครับ และในตอนนี้เกมการแข่งขันก็ได้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้ว น้องฟีฟ่าจะสามารถงัดฟอร์มโหด การเล่นอันสุดเก่งของตัวเองพลิกกลับมาขึ้นนำนางาซากิได้ยังไง ผมว่าพวกเราไปลุ้นไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ
Downwind off the right, he has the length to reach every par five out here.
Some shot, Frank.
Great shot. Great shot.
Yes, it is. Find the feel for the putter. See, it was.
And same thing, the mini driver.
At all.
และตอนนี้ก็มาถึงในหลุมที่ 13 ในการตีจังหวะนี้ของน้องฟีฟ่าบอกเลยครับว่าตัวเขาได้ทำการตีลูกลงไปในหลุมทราย ซึ่งตอนแรกมันก็ทำให้ทุกคนนักวิเคราะห์ต่างชาติคิดเลยนะครับว่าน่าจะลำบากแล้วแน่ๆ แต่ว่าน้องฟีฟ่าก็ได้ทำให้คนที่คิดแบบนั้นต่างตกตะลึงขึ้นมาในทันที นั่นก็คือตัวเขาได้ทำการตีลูกทะลุทราย จนลูกกอล์ฟพุ่งขึ้นก่อนจะตกไปบริเวณใกล้หลุมเลยนะครับ คือต้องบอกเลยครับว่าช็อตนี้เนี่ยมันสุดยอดมากๆ จนทำเอาสนักวิเคราะห์ต่างชาติถึงกับทึ่งก่อนจะพูดชื่นชมเลยนะครับว่าตอนนี้ถึงตาของเราพักดีแล้ว เรามารอดูกันดีกว่าว่าเขาจะแก้สถานการณ์ตรงหน้ายังไง โอ้โห ลูกกอล์ฟมันค่อยๆไหล นี่มันโชคดีมากเลยนะเนี่ย นี่อาจจะเป็นช็อตที่ดีที่สุดที่เราได้เห็นของการแข่งขันในวันนี้เลยนะ ช็อตนี้ของเราพักดี อาจจะทำให้ตารางคะแนนเปลี่ยนไปเลย นี่เป็นการตีที่ยอดเยี่ยมมาก
Oh, goodness, they're going to love it.
แล้วก็จบเกมการแข่งขัน ซึ่งน้องฟีฟ่าของพวกเราจากที่สกอร์ของน้องตามอยู่ที่ 11 อันเดอร์พาร์ก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นที่ 15 อันเดอร์พาร์บวกกับทางนางาซากิที่ดูเหมือนจะฟอร์มตกนิดหน่อยทำให้สกอร์ของเขาได้ขยับลดลงมาเป็น 15 อันเดอร์พาร์ซึ่งมันก็หมายความว่าตอนนี้ทั้งสองคนจบการแข่งขันในอันดับที่ 1 ร่วมกันนะครับ แต่ก็แน่นอนว่าผู้ชนะมีได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นทำให้ทั้งคู่ฟีฟ่าพงศพักกับนางาซากิจะต้องไปทำการแข่งขันเพย์ออฟเพื่อทำการตัดสินแชมป์กัน สุดยอดจริงๆนะครับน้องฟีฟ่าโดยนักวิเคราะห์ต่างชาติก็ได้พูดเอาไว้เลยนะครับ จบเกมแล้ว ตอนนี้เล่าพักดี มีคะแนนเท่ากับนางาซากิทำให้ทั้งสองคนต้องทำการแข่งขันกันต่อในรอบเพย์ออฟและถ้าหากฟีฟ่าเล่าพักดี เขาเกิดเป็นผู้ชนะขึ้นมา มันจะทำให้ตัวเขาสามารถสร้างชื่อ โดยการที่เป็นคนไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ไปได้ รายการชิงแชมป์เอเชีย นี่มันทำให้ผมนึกถึงนักกอล์ฟหญิงชาวไทย ที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ไปมาดๆอย่างจีโน่ทิติกุลเลยนะ ในรอบเพย์ออฟใครจะเป็นผู้ชนะ ผมว่าพวกเราไปดูการแข่งขันกันต่อเลยดีกว่า
Sensational shot. Continuing.
แล้วก็จบรอบเพย์ออฟในสนามที่ 1 ตอนนี้ทั้งสองคนมีสกอร์เสมอกันอยู่ที่ 2 อันเดอร์พาร์เท่ากันนะครับ บอกเลยครับว่าการแข่งขันเนี่ยสูสีจริงๆ สมกับเป็นรอบชิงชนะเลิศ ไปดูกันต่อได้เลยครับ
Two pars.
That's Little right. And then FIFA, this is just as good as it gets.
It's on a bottle cap. It was about how much green he had.
Okay. Been doing this championship since the very beginning. He's seen
Get the ball further down. Taking a
Further down.
Okay. 17 regulation. This for par. Okay.
แล้วก็เรียบร้อยครับ จบเกมการแข่งขัน ฟีฟ่า พงศพัก เหล่าภักดี สามารถจัดเบอร์ดี้ในหลุมที่ 18 บาร์ 5 พังงาดคว้าแชมป์กอล์ฟรายการเอเชียแปซิฟิกอเมเจอร์แชมเปี้ยนชิพ 2025 พร้อมกับคว้าสิทธิ์ได้ไปแข่งขันต่อในรายการระดับเมเจอร์ปีหน้าหลายรายการด้วยนะครับ บอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆจริงๆ ซึ่งทางนักวิเคราะห์ต่างชาติก็ได้พูดแสดงความยินดีกับน้องฟีฟ่าของพวกเราเอาไว้นะครับว่าเรียบร้อย จบเกมการแข่งขัน ในที่สุดฟีฟ่าพงศพักเล่าภักดีก็สามารถทำได้แล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผู้เล่นจากประเทศไทย สามารถคว้าแชมป์เอเชียแปซิฟิกแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จ ฝีมือการเล่นกอล์ฟของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ เขาเริ่มต้นวันแรกด้วยการตามหลังถึง2 สโตรกก่อนที่ตัวเขาจะค่อยๆพลิกเกม ค่อยๆทำสกอร์ไล่ขึ้นมาจนสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ผมว่านี่เป็นการ comeback ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นประวัติศาสตร์อันดับที่ 2 ของรายการแชมเปี้ยนชิพนี้เลยนะ เอาละและนี่คือผู้ชนะคนแรกจากประเทศไทย ฟีฟ่า พงศพักเล่าภักดี สุดยอดจริงๆครับน้องฟีฟ่า ปีนี้วงการกอล์ฟไทยเราเนี่ยคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์มาได้มากมายเลยนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมก็ขอโอกาสกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ